ตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วย อักษรพระปรมาภิไธย วปร อยู่ตรงกลาง อักษรวใช้สีขาวนวล สีแห่งวันจันทร์วันพระบรมราชสมภพ ตามคติมหาทักษา อักษรปใช้สีเหลือง วันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และอักษรรใช้สีฟ้า วันพระราชสมภพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง อยู่บนรูปทรงของเพชร อันหมายถึงพระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ์ เพชรสีขาว หรือสีน้ำเงินแก่ อันเป็นสีของขัตติยกษัตริย์ ภายนอกกรอบของเพชร ประกอบด้วยแถบสีเขียว อันเป็นสีแห่งเดช วันพระบรมราชสมภพ ประกอบด้วยเพชร เจ็ดสิบสอง เม็ด หมายถึงพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา เบื้องบนประดับพระมหาพิชัยมงกุฎ แสดงถึงทรงเป็นพระราชาธิบดีโดยสมบูรณ์ เบื้องหลังพระมหาพิชัยมงกุฎ ประดิษฐานพระนพดลมหาเศวตฉัตร แสดงถึงพระบรมเดชานุภาพ แผ่กระจายไปไกลทั่วทุกหนแห่ง เพื่อปกป้องคุ้มครอง และช่วยเหลือประสบกนิกรของพระองค์ทั่วทั้งแผ่นดิน ยอดจงกลฉัตรประกอบรูปพรหมพักตร์ ดอกจำปาทอง ห้อยระบายชั้นล่าง นพดลมหาเศวตฉัตรแปดดอก หมายถึงพระบารมีแผ่ไปทั่วทั้งแปดทิศ เลขสิบ ภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎ หมายถึงพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบ แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ เบื้องล่าง ปลายแถบแพร เบื้องขวามีรูปคชสีห์กายสีม่วงชมพู ประคองฉัตรเจ็ดชั้น หมายถึงข้าราชการฝ่ายทหาร เบื้องซ้ายมีรูปราชสีห์กายขาวประคองฉัตรเจ็ดชั้น หมายถึงข้าราชการฝ่ายพลเรือน ผู้ปฏิบัติราชการสนองงานแผ่นดิน เบื้องล่างประกอบด้วย ลวดลายพญานาคกายสีเขียว อันแสดงถึงนักษัตร ปีมะโรง อันเป็นปีพระบรมราชสมภพ แพรแถบสีส้มคลิปทอง ซึ่งเป็นสีแห่งมูละ ของวันพระบรมราชสมภพ ภายในแพรแถบมีข้อความว่า พระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใต้อักษรพระปรมาภิไธย ประกอบด้วยตัวเลข เจ็ สิบสอง หมายถึงพระชนมพรรษา ลวดลายเฟื่องอุบะ และลวดลายดอกรวงผึ้ง ดอกไม้ประจำพระองค์มีสีทอง อันหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองของประชาชนและประเทศชาติ